สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำปืนอัดลมที่มีของทางร้านตอนนี้นะครับณวันที่ 17 เมษายนนะครับ เราจะ review คร่าวๆนะครับไม่ได้บอกรายละเอียดเยอะรายละเอียดต่างๆของปืนเนี่ยเราจะลงไว้ใน review ของปืนแต่ละตัวแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของปืนแต่ละรุ่นนะครับเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะครับ kwc 1911 นะครับตัวนี้เป็นงานไต้หวันนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ดีที่สุดของทางร้านนะครับราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยแต่ว่าเนื้องานโอเคนะครับตัวนี้ดีที่สุดเลย นี่นะครับ การทำงานก็เหมือนจริงนะครับตัวนี้มี safe นะครับมีหลังอ่อนนกสามารถง้างได้นะครับก็สามารถถอดได้เหมือนจริงนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงานไต้หวันอีกเหมือนกัน เป็นของ kwc เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล 2022 นะครับ ตัวนี้ครับก็จะมี loader พิเศษมาให้นะครับสำหรับใส่ปืน นี่นะครับ ตัวนี้งานสวยครับมี safe นะครับตรงนี้ ง้างได้นะครับเสียงค่อนข้างเพราะเลยครับนี่ งานสวยครับตัวนี้ ของไต้หวันอีกเหมือนกันยิงดีครับตัวนี้ ต่อไปนะครับจะเป็น kwc เหมือนกันตัวนี้ โมเดล S40 นะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับยิงก็แรงนะครับตัวนี้ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวนี้ น้ำหนักดีมากเลยทีเดียว หน้ากล่องจะระบุน้ำหนักไว้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูสักครู่หน่อย น้ำหนักหน้ากล่องเขียนไว้ที่900 กรัมนะครับ ต่อมานะครับเป็น รุ่นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่ง C10 นะครับตัวนี้ บอดี้เหล็กนะครับแม็กเหล็ก นะครับ นกง้างได้นะครับมี safe นะครับ safe สไลด์ ตัวนี้ยิงแรงนะครับ สกรีนลายชัดเจนสวยงาม ต่อไปนะครับเป็นรุ่นที่นิยมกันนะครับ G15 ครับตัวนี้ เป็นทรงบล็อก19นะครับ บอดี้เหล็ก แม็กเหล็กนะครับตัวนี้ น้ำหนักดียิงแรงครับเป็นรุ่นแนะนำเลยครับตัวนี้ราคาโอเคเลยแล้วก็ยิงได้ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับ G25 นะครับตัวนี้งานสวยครับไม่มีลูกเล่นนะครับแต่ว่ายิงแรง มีรางนะครับสำหรับติดอุปกรณ์เพิ่มเติมบอดี้เหล็กนะครับแมกกาซีนเป็นพลาสติกนะครับน้ำหนักค่อนข้างโอเค เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ ต่อมานะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ G26 งานสวยครับตัวนี้ บอดี้เหล็กเหมือนกัน แมกกาซีนพลาสติกนะครับ ต่อนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว G13 นะครับ โอเคเลยนะครับตัวนี้ งานสวยนะครับ สเกล1:1ครับ ไม่มีลูกเล่นนะครับ ยิงแรง ต่อมาจะเป็น PT33 นะครับตัวนี้ งานสวยนะครับตัวนี้ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แล้วก็มี safe ด้วยนะครับ ครับ M92F นะครับทรงบาเลต้านะครับ ตัวนี้ก็ลูกหมดสไลด์ค้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี safe นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน เป็น body เหล็กนะครับตัวนี้ แม็กเหล็กด้วย C6 นะครับ ตัวนี้ body เหล็ก แม็กพลาสติกนะครับ มีการสกรีนลาย ไม่มีลูกเล่นนะครับ ตัวนี้ มีรางเพิ่มเติมนะครับ สวยงามครับ เป็นนี่ครับ C1 ครับ ตัวเล็กกระทัดรัด พกพาง่ายนะครับ ตัวนี้ ยิงดีอยู่ครับ ราคาก็ไม่แรงครับตัวนี้ body เหล็กซิงค์ร้อยนะครับ แม็กพลาสติกนะครับ C7 นะครับ เป็นทรงกล็อกเหมือนกัน ขนาดเล็กกว่านะครับ แต่ก็พกพาง่ายเหมือนเดิมครับตัวนี้ ยิงง่ายครับ ขึ้นลำไม่ยาก body เหล็ก แม็กพลาสติกครับ C20 นะครับ Desert Eagle นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น body เหล็กนะครับ แม็กพลาสติกนะครับ หนังนกได้นะครับ C17 นะครับ G20 นะครับ ตัวนี้ยิงแรงมากนะครับ แล้วก็เป็น body เหล็ก แมกกาซีนก็เป็นเหล็กด้วยนะครับตัวนี้ 5เป็นทรงคลาสสิกนะครับ มีแม็กมาให้2อันนะครับ แม็กสั้นกับแม็กยาว นี่ครับแม็กยาวใส่ก็จะมีแม็กโผล่ออกมาด้วยนะครับ ตัวนี้เน้นสะสมนะครับงานสะสม นี่นะครับ สวยงามครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับลายไม้ G3 นะครับตัวนี้ เป็นแนวสายลับนะครับตัวนี้ งานสวยครับบอดี้เหล็กแม็ก พลาสติกครับ NSM 201นะครับ ตัวนี้เป็น บอดี้พลาสติกนะครับ งานก็โอเคครับใช้ได้ เน้นสะสมนะครับตัวสไลด์ไม่มีรอยต่อนะครับมีช่องคัดปลอกนะครับ ตัวคันแขวนสไลด์เนี่ยสามารถถอดออกแล้วก็ดึงสไลด์ออกไปด้านหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้ G052 นะครับตัวนี้เป็นทรงบาเลต้านะครับ เป็นบอดี้พลาสติกนะครับตัวนี้ยิงค่อนข้างดีเลย ของ Galaxy นะครับ บอดี้พลาสติกแม็กพลาสติกครับ เป็น G36 นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับลำกล้องประมาณ6นิ้วนะครับ มีปลอกกระสุนให้2ปลอกนะครับ เป็นอัดลมนะครับงานสวยครับเน้นสะสม สีเงินครับ สวยงามครับ ตัว 1911 นะครับตัวนี้จะเป็นงานสะสมเลยนะครับเป็นบอดี้พลาสติกนะครับแต่ว่างานจะค่อนข้างละเอียด ครับมีด้วยกัน3สีนะครับคือตัวนี้สีดำนะครับแล้วก็ตัวสีเงินกับสีน้ำตาลครับ แต่ว่าไม่ได้ออกมาให้ดูนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสต็อกสินค้าตอนนี้ณวันที่ 17 เมษายนนะครับสนใจตัวไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมรายละเอียด ในการติดต่อจะขึ้นไว้ที่คลิปนะครับแล้วก็รายละเอียดใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ